สวัสดีจ้าโอ้ยเนาะ พอสิมาถ่ายคลิปเป็นนี่คือสวัสดีจ้าจ้าโอ้ สวัสดีจ้าโอ้ยเนาะ พอสิมาถ่ายคลิปเป็นนี่คือสวัสดีจ้าจ้าโอ้ พอเลินโอ้ ผมมียังให้กินพี่ปื้มไม่ได้ถือของกินมา นี่สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยครับเด้อ ก็จะพามาดูนะครับน้องจันเจ้านะครับ เออเออดูดีสวัสดีจ้าได้แล้วนะครับ นี่ นี่ เล่นดินครับเล่นดิน นี้เราก็กำลังทำความสะอาดเสร็จนะครับนี่ นี่โรงช้างก็สะอาดแล้วนะครับเราสักแป๊บพ่อเดินก็จะเอาน้องจันเจ้าเข้า โรงช้างแล้วโรงนู้นแล้วครับตรงนี้ก็จะไม่ได้ผูกขาแล้วผูกแค่ตอนทำความสะอาดนะครับแม่แม่ครับ ดูเขาทำอะไรเออเล่นดินเล่นดินเนอะ เออเล่นดินเนอะ ช้าง ไว้ห้าเดือนอ่าห้าเดือนนะครับน้องจันเจ้าห้าเดือนแล้วนะครับ ห้าเดือนแล้วน้องจันเจ้านะครับผม ดูหุ่นช้างห้าเดือนเป็นไงครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ มันช้างขวบหนึ่งละ เฮ้ยเล่นดินครับเล่นดินโอ้ยทั้งแม่ทั้งลูกวันนี้ ที่หันใจบอกแล้วแต่ทำความสะอาดซื้อกับฝุ่นแล้วแป้งโอ้ มาดามมาดามมาดาม โอ้ ทั้งแม่ทั้งลูกโอ้ เออ โอ้ ฝุ่นก็แม่พี่ครับโอ้ยเนาะ เออเออ เออ ฝุ่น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  เจ้ามันฝุ่น โอ้โห โอ้ยนี่นะครับ ดูใกล้ๆนะแม่แม่พี่ครับ เออโอ้ โอ้แต่สีเงินใส่ไปปื้มเว้ยเออ เออ เออเฮ้ย อ่าฮะ เจ๊เจ๊เจ๊ อย่ากวนเรานะครับอย่ากวนเรานะครับนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับไปปื้มเว้ย อย่ากวนไปปื้มมาเฮ้ย โอ้ย สาวน้อยวัยอ่า ห้าเดือนแล้วนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับปานสร้างขวบกลัวนะครับผม เฮ้ เล่นดินโชว์ไม่ให้ฟรีนะครับ อึ๊บนี่ เป็นกล้องธรรมดา เล่นดินโชว์ไม่ให้ฟรีนะครับผมโอ้ย เล่นกล้องธรรมดาต้องถอยไกลมากเพราะว่าน้องจันเจ้าตัวโต ต้องถอยอยู่ไกลมากนะครับถึงจะเห็นน้องจันเจ้าเต็มตัวนะครับ เออ นี่นะบรรยากาศยามเช้านะครับตอนเช้าตอนเย็นลุงก็จะรดน้ำต้นไม้นะครับเก็บขยะเสร็จ นี่พี่เลี้ยงก็อยู่นู่นครับไม่เสียบที่ประจำเขานะครับจากบางนั้นมีหยานะครับตอนนี้เป็นแบบ บ้านภูเขาหัวโลนแล้วนะครับไม่พี่ ไม่มีหญ้าแล้วนะครับเป็นดินสูงๆเฉยๆนะครับไว้ให้พี่เดือนเล่นนะครับ เฮ้ย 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 เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว หาเนี่ยกินเลยวันนี้ฮะ ไม่กินหรอกวันนี้ไม่กินพ่อเลินก็มาฝึกน้องเจ้าแต่เช้าแล้วนะครับให้ น้องเจ้ากินกล้วยแต่เช้าแล้วเลยไม่อยากให้กินอีกนะครับแม่ซีครับ เพราะว่าพ่อเลินมาฝึกแต่เช้าแล้วนะครับเลยไม่อยากให้กินอีกนะครับผม เดี๋ยวไม่สียากนะครับ กินเยอะมันก็ไม่ดีนะแม่แม่ซี มานี่เร็ว จ้ามานี่เร็ว มานี่เร็ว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  นี่ คือเมืองเมืองเพื่อเล่นดิน เครียดเครียด เครียดเลยเมืองเพื่อเล่นดินครับแม่พี่เอ้ยข้างไหนคือแม่ครับแต่ตอนนี้ ไอ้คือพี่ดาวแม่คือพี่ดาวมึงมึง ไอ้ตอนคือพี่ดาวแม่มาดามสอนลูกให้บาปน้ำดิ มึงมึงมึงครับแม่พี่ เย้เล่นใต้ดินมึงมึงเอ้ยผมก็เต็มอยู่ดินเนาะ เออเออ เออ คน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 ชบปกคนชบปก เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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  วิ่ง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  เฮ้ยเฮ้ย อืม เครียดเครียดเครียดเอาเคาะกระดิ่งหน่อยเลย เอาเคาะเคาะเคาะดิ้ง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 เออ เอาเลยเออขาหลังขาหลังอย่านะอย่า อย่านะ แต่ไม่มีนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแต่ก่อนนี้โอ้โหไวมากนะครับตอนนี้พ่อเรืองก็ เริ่มสอนก็ไม่มีแล้วนะครับขาหลังขาหลังเอ้ยสวัสดีจ้าโชว์ไปโห ไม่มีอะไรกินเลยพี่ปื้มไม่ได้ถือโอ้โห ห่วยบัดนี้แต่ตาเฮ็ดเป็นคือเฮ็ดเหมือนมือแท้บัดนี้ย่อพร้อมเอาจ้าเร็วจ้ายังไง จ้าโชว์แม่ฟรีเร็ว จ้าโชว์แม่ฟรีหน่อยเร็ว ยามบอกบ่เฮ็ดยามเฮ็ดเราบ่ค่อยได้บอกดอก <laughs> อีนี่เอ้ยโหโห เดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับอู้ อ่า ตอนนี้น้องจันเจ้านะครับ ก็จะอยู่ระดับ ระดับไหนอ่ะ อ่าระดับกอดราวนมผมนะครับ ประมาณ ช่วงอ่า ผมสูงร้อยเจ็ดสิบน้องจันเจ้าก็สูงอยู่แล้วประมาณร้อยห้าสิบพูดถึงไหมร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบร้อยสามสิบนะครับความสูง แต่สูงมากนะครับตอนนี้ อืม อืม คิดดื้อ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  เล่นเหนียงตรงคอ เหนียงตรงคอเหนียงตรงคอชินเจ้าอยู่ไหน ดูตาง่วงแล้วนะครับ สาวตาง่วง หน้าตาฝั่งนี้จะเหมือนง่วงมากนะครับเพราะว่าดำสนิทฝั่งนี้จะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับ แต่ฝั่งนี้เหมือนง่วงมากเอ้ยแค่แค่พี่ปื้มไปใส่ <laughs> คิดดิ นะครับเรานะครับครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีจ้าหน่อยเร็ว จ้าหน่อยเร็วจ้าโชว์พี่ปื้มหน่อยเร็ว ไม่จ้าเลย <laughs> สวัสดีครับ